สวัสดีครับที่กับผมนะครับสีน้ำเงินวันนี้คุณจะปรับ เรงโน้มถ่วง
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะนั่นน่ะ
มันเป็นไปแล้วสีเหลืองเอ๋ย <laughs> โดนแน่
มึง spoil เลยนะเนี่ย
<laughs> เหยื่อลายนี่แหละโดนแน่
อะไรใครโดนแน่อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยนี่ฉันนี่บุรคาได้กูเป็นสไปเดอร์แมนเหรอวะ
ไม่ใช่หรอกแกเป็นจิ้งจกตาหากล่ะที่กำลังจะโดนเสียบ <laughs> ไปล่ะ
อ้าวมกปั๊มมีแต่อันใหญ่ๆอ่ะมือคือพบกินมกหมอยอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ย ทำไมแล้วลูกไปทางนี้
ข้านี่แหละคือคนที่ต้านหลักฟิสิกส์ <laughs>
โอ้โหเป็นรูเลย
โอ้ยสบายใจจังเลยได้ฆ่าคนเนี่ย ไม่นะเดี๋ยวก่อน หน้าทิ่มเลยโอ้ยไม่ทิ่มละหินหลังนี่แหละเฮ้ยฮะรีโมทฉันอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้มันเด้งมาทางนี้ไม่ใช่เหรอนั่นไงบ้าจริงเฮ้ยต้องลองสูตรนี้แล้วล่ะ มายาวไม่ถึง
เรียบร้อย <laughs>